ผมจะเนรมิตที่ดินแห่งนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรี จะทำเป็นลานกางเต็นท์เป็นร้านคาเฟ่แบบนั่งชิลนะครับ มีบรรยากาศธรรมชาติ ด้านหลังเป็นวิวภูเขา ด้านหน้าเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี บนที่ดินเนี่ยเราจะปลูกหญ้าแล้วก็ตกแต่งต้นไม้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมสหายอินทรชิต วันนี้เราอยู่กันที่ไร่อินทรชิตสามโครงการขุนเขาล้อมทะเล ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโครงการที่ดินจัดสรรที่มีทะเลสาบขนาดใหญ่และยาวมากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านหลังเป็นวิวภูเขานะครับ ด้านหน้าเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ ตัวทะเลสาบเป็นทะเลสาบจริงๆนะครับ พี่น้องจะต้องแยกแยะก่อนนะครับว่า อันนี้คือทะเลสาบ อันนี้คือโคกหนองนา อันนี้คือบ่อน้ำอันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เราต้องแยกนิยามของ พื้นที่เก็บน้ำเนี่ยแต่ละอย่างให้ออกก่อนนะครับ เหตุผลที่ผมขุดขอบทะเลสาบให้มีความ slope ลาดเอียงเนี่ยให้สามารถเดินได้เป็นเหมือนชายหาดชายทะเลเนี่ยก็เพราะว่าเป็นห่วงด้านความปลอดภัยของทุกคนในโครงการนะครับ รวมทั้งนักท่องเที่ยวแขกที่มาเยี่ยมชมโครงการของเรานะครับ เพราะในอนาคตเนี่ย โครงการของผมเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ดินจัดสรรกึ่งแหล่งท่องเที่ยว จะมีร้านคาเฟ่ มีร้านอาหาร แล้วก็เป็นลานแคมปิ้ง เป็นลานกางเต็นท์นะครับ พี่น้องที่มาเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเนี่ยก็สามารถลงไปเล่นน้ำหรือจะไปพายเรือแคนูพายเรือคายักในตัวทะเลสาบของเราได้นะทะเลสาบของเราเนี่ยมีความกว้างเนี่ยจุดที่แคบที่สุดก็อยู่ราวๆสักห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็มีจุดที่กว้างมากสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตร ความยาวของทะเลสาบของเรานะครับ อย่างที่ผมการันตีไว้ครับว่าโครงการของผมเป็นโครงการที่ดินจัดสรรที่มีทะเลสาบขนาดใหญ่และยาวมากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี เรามีทะเลสาบเนี่ยความยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีเกาะกลางตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีเกาะกลางตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เราจะตัดทะเลสาบให้ขาดจากเกาะเลยนะครับ แล้วก็ยาวจนไปถึงแนวตรงชายเขาด้านหลังนะตรงบริเวณต้นตาลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดินจัดสรรที่มีทะเลสาบและยาวใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีในขณะนี้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องสหายอินทรชิตนะครับ ก็ขอกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยครับ กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลาผมสหายอินทรชิตอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับ ผมสหายอินทรชิตก็ขอฝากโครงการแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งรายชื่อในโครงการที่พี่น้องสนใจอีกหนึ่งรายการนะครับไร่อินทรชิตสามโครงการขุนเขาล้อมทะเลแห่งนี้ ผมสหายอินทรชิต ยินดีที่จะดูแลพี่น้องทุกท่านในโครงการเนี่ยให้ดุจเหมือนครอบครัวเราเลย เพราะผมเองก็ต้องมาอยู่ที่นี่เหมือนกันสำหรับท้ายคลิปนี้ผมสายชิตสวัสดีครับ ช่วงเย็นๆอากาศมันก็จะหนาวๆนิดๆนะครับ ที่นี่ครับที่ไร่อินทรชิตสามโครงการขุนเขาล้อมทะเล ผมจะเนรมิตที่ดินแห่งนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรี จะทำเป็นลานกางเต็นท์เป็นร้านคาเฟ่แบบนั่งชิลนะครับ มีบรรยากาศธรรมชาติ ด้านหลังเป็นวิวภูเขา ด้านหน้าเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี บนที่ดินเนี่ยเราจะปลูกหญ้าแล้วก็ตกแต่งต้นไม้ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกๆวันครับผมสหายอินทรชิตดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสำหรับท้ายคลิปนี้สวัสดีครับ อากาศเย็นแล้วบ๊ายบาย